คะ
แก๊งกากีนังขึ้นสภาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
มีแก๊งใหม่กี่แก๊งอะคุณพอรู้ไหมคะ
อืมน่าจะแค่กากินังมาคุณที่ขึ้นมา
คือบอกซัมคือวันก่อนอะซัมเมอร์เจอคนคนหนึ่งเขาบอกเขาอยู่แก๊งอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นชื่อแก๊งใหม่เหมือนกันนะคุณ
มิดไม่เหรอคุณ
ไม่ใช่มิดไมล์ค่ะ แก๊งเขาชื่อเออะไรสักอย่าง แล้วก็มีแก๊งหนึ่งเขาเรียกว่าชื่ออะไรนะเรเดียน
อ๋อ น่าจะหลายแก๊งแล้วแหละคุณ ฮัลโหล
ผมอยู่ตู้อะพี่
เอ้ยพกเข้าเมืองมาเลยเงินน่ะเอาเข้ามาเอามาให้พี่
ผมไม่มีรถอะดิ มันรีเมืองแล้วผมไปยืมรถคนอื่นมา
อ่า อ่าแล้วมึงอยู่ตู้
ใช่ใช่พี่
แล้วมึงจะเข้าเมืองยังไง
นั่นน่ะสิ
มึงไม่มีรถเลยเหรอสักคันเดียวอะ
ไม่มีเลยพี่
คือมึงไม่มีรถเป็นของตัวเองถูกไหม
อ๋อรถของตัวเองมีอยู่
มึงเห็น
สองคัน
มึงเห็นคุกไหม
คุกเหรอ
คุกข้างตู้อ่ะมันเบิกรถได้ คุกข้างใกล้ๆตู้อ่ะเห็นปะมึงติดรถคนไปลงคุกได้
โอเคโอเค
เออมันมีเห็นไหมรูปคุกใหญ่อ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเออ ทำไมมันเต้นเองอ่ะคุณ กลัวเหรอคะ
ฮะ
กลัวอะไรคะ
โอ้ย
ไม่เขาเป็นอะไรอ่ะ ทำทุกที่ให้เหมือนบ้านเหรอหรือว่าไง คุณ เป็นอะไรคะ
ฮะ
เป็นอะไรคะ
ทำใจแม่คิดถึงคุณค่ะ
เออ
เป็นอะไร เป็นอะไร
<laughs> คิดถึงซ้ำหมู <laughs> คิดถึงซ้ำหม
คุณ
ู
ใกล้เกินไปไหมนี่
ถ้าดูดพอร์ตเหรอ ท่าไหนวะดูดพอร์ต
กดตังค์แป๊บนึง
คุณดมยาดมทำไมอ่ะ
เช็คโจ๊กค่าซ่อมรถหน่อย
แก่แล้วเหรอ
ดูดพอร์ตคุณดูดพอร์ต
กดเรียกช่างเลยแจ้ง
ไอ้ด้วงบอกนะ ด้วง
คะ
ด้วง
คะ
ไอ้โจ๊กล่ะ
ใครน่ะ
เอาอยู่ข้างหน้าเหรอ
ฮะใครนั่นเนี่ย
มันอยู่ พี่สกอตไอ้โจ๊กมันอยู่ข้างหน้าเหรอ
ฮัลโหลดวงก็หาไม่เจอมันวิ่งไม่รอเลยอ่ะ พี่เห็นเขาปะพี่เห็นมันปะ
พี่ยังไม่เห็นมันวิ่งเข้ามาเลย
พี่สกอตนี่แฟนพี่เหรอ
อะไรนะคะ
แฟนพี่เหรอคะ
ในอนาคตค่ะ
ทำไมพี่ปล่อยให้เขานอนแบบนี้อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาทำใจเขา
เขาซ้อมพี่เหรอพี่ผู้หญิง
ไม่ใช่เขาทำใจไม่คิดถึงพี่อยู่
ตำรวจ เออ
กลัวเขาค่ะ
นั่นน่ะ
กลัวอะไรคะ
ต้องไปฟ้องอุ๊ยอะไรเนี่ยว้าว
เอ้า
คุณทำอะไร
ดูพอร์ตคุณ
ทำอะไร
ดูพอร์ตดูพอร์ต
หมอครับหายแล้วครับ
รอนนั้นฟ้าใส ซิดมาเฟีย เฮ้ยท่านี้เท่อยู่นะ เดินหน้าหน่อย เชียโต้พอดีเป๊ะเลยอะถอยหลังมานิดนึง
ไปก่อนนะ พี่สกอตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณซัมเมอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยคุณแก๊งใหม่เรเดียน
แก๊งผมเองครับ
นี่ใช่เหรอคะ
อ๋อแก๊งคนนี้เหรอ
สวยเปล่าพี่
มีกี่คนนะคะเสื้อสวยนะสี
ใช่
คนนี้ขึ้นแก๊งแล้วเหรอ
สวยอ่ะ
ขึ้นแล้วครับ
1,000
ฮะ
เปล่า23
1,000อะไรอ่ะพี่ขอได้ไหม
ไม่จ่ายตีนะ
ซัมเมอร์ดูดิ
เอาร้องไห้2,000ดูท่าดูท่าดีดูท่าดี
คุณ
ครับคุณ
ทำอะไร
ไปพี่500ได้ไหม
ท่ามาเฟียไงคุณ เอาต่อ5,000ดูท่าด้วย
กระเป๋าอะไร
หยอกเล่นไปเถอะเดี๋ยวเปรมด่าพี่เดี๋ยวเราไปฟ้องเปรมด่าพี่อีก
อ้าว ใช่หนูบอกแล้ว ขอบคุณครับพี่
อยากโสดว่ะ เจ้าสัว ดูดีดูดีดูดี ทีหลังอย่าดื้อเข้าใจไหม บอกทีหลังอย่าหือเข้าใจไหมคุณ ดูท่าด้วย
คุณพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณจะพูดแบบนี้ใช่ไหม
อย่ามาขึ้นเสียงนะ ซัมหมู
ไม่ขึ้นเสียงค่ะคุณจะพูดแบบนี้ใช่ไหม
อย่ามายอกย้อนนะ
ถามไหม ใช่ไหมคุณจะพูดแบบนี้ใช่ไหม ได้ค่ะ
คุณจะกลับมาไหม จะกลับมาไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลคุณ ได้ยินไหมคะได้ยินไหม
ฮัลโหล ได้ยิน
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมต้องขึ้นเสียงแล้วทำไมต้องใช้น้ำเสียงออกคำสั่งด้วยคะพูดดีๆไม่ได้หรอ
กลับมาเดี๋ยวนี้นะซัมเมอร์
พูดดีๆค่ะ
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
พูดดีๆสิจะได้กลับพูดดีๆ พูดดีๆ
กลับมา
นี่คือดีแล้วใช่ไหม
คุณ คุณจะกลับไหมคุณจะกลับเข้ามาไหม
ค่ะอันนี้คือพูดดีแล้วใช่ไหม
คุณจะกลับเข้ามาไหม
พูดดีๆก่อนค่ะ ไม่ต้องพูดค่ะกับคุณเลยทำไมคุณพูดจาห้วนจัง
กลับเข้ามาเดี๋ยวนี้ค่ะ อย่าให้ต้องออกไปตามนะคะ
เอาประเภทใดพวกกูมีครบมีรถมีบ้าน และกูมีทุกสิ่งที่มึงไม่เคยมีต้องคิดไม่ต้องแค้นจะต่อยให้มึงหลับไม่ต้องโต้ไม่ต้องแย่งกูจะปล่อยให้มึงกลับให้มึงรวมมาตั้งแก๊งอยากจะบินแต่มันนกไม่มีเพลงเดี๋ยวอำนาจสิ่งอื่นใดมีแต่เบบและก็เบบและเจอหน้าถ้ามึงซ่ามีแต่เดนและก็เดนแล้วมึงอยากรู้ไหมว่ากูเก็บอะไรไว้ในเซฟแต่มีซีเรียสตัวย่อพีซีมึงลองไปเช็คดูในเซิร์ฟพวกกูกดพวกกูเทิร์น
ออกตกเหนือใต้ก็ต้องหลีกให้กูเดิน
พวกไก่ซีพีไร้ข้าวพวกกูเมิน
อยากรู้จักบีซีไม่ต้องรอพวกกูเชิญ
ดูในเซิร์ฟพวกกูกดพวกกูเทิร์น
ออกตกเหนือใต้ก็ต้องหลีกให้กูเดิน
พวกไก่ซีพีไร้ข้าวพวกกูเมิน
อยากรู้จักบีซีไม่ต้องรอพวกกูเชิญ
มาดิเฮียมาดิเฮียเอก
เลือดเต็มเลย
เท่ว่ะไอ้เหี้ยเท่ไม่ไหว คุณ
อะไร
คุณคะ ฮัลโหล
ผมอยู่แลนด์เขียวละ
เฮ้ยขับมาโรงพยาบาลขับโรงพยาบาลพี่ทำธุระอยู่โรงพยาบาล
อ๋ออยู่โรงพยาบาลนะพี่
เออเออ คุณคะ อุ้ย สัตว์ตึงซะแล้ว คุณคะ
อะไร
ขึ้นมาขึ้นมา มา เร็วเร็วม
เมื่อกี้คุณเสียงแข็งแล้วคุณก็ขึ้น
ีเพลงให้ฟัง มีเพลงให้ฟังมีเพลงให้ฟัง
ไม่ต้องไม่ต้องเมื่อกี้คุณขึ้นเสียงแล้วคุณก็ใช้เสียงแข็งด้วยทำไมคะซัมเมอร์ก็พูดดีๆกับคุณไม่ใช่หรอทำไมคุณต้องทำน้ำเสียงแบบนั้นด้วย
มี เพลงให้ฟังค่ะ ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวอธิบายฟังเร็ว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 
ขึ้นไปไหน ไม่ขึ้นไปไหน
อืมขึ้นมา ไม่เมื่อกี้แบบว่าคุณเห็นท่าไหม
อะไร
คุณเห็นท่านี้ไหม
ท่าอะไร เห็นค่ะ
มันคือท่ามาเฟียไงคุณ
แล้วทำไม เออว่า ยังอยู่เกาะอยู่อีกเหรอ โอเค
เสียงแข็งเลยอ่ะ คุณหิวน้ำอ่ะ คุณ ได้ยินไหม ไปกดน้ำให้หน่อยสิ
ก็โกรธคุณนะถ้าคุณทำแบบเนี้ย
ไม่เล่นแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องพูด
ไม่เล่นแล้ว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  คุณ ไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้วครับ
ซัมเมอร์ก็พูดดีๆแล้วทำไมคุณต้องขึ้นเสียงด้วย
คุณเสียงเรื่องอะไรคุณ
เมื่อกี้คุณขึ้นเสียงค่ะ
ไม่มันเป็น character ไงคุณเนี่ย
ตั้งอยู่ตรงนั้นมันเป็นไม่ใช่มันไม่ใช่ character คุณค่ะปกติคุณทำน้ำเสียงแบบนี้ค่ะแต่เมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้ไง
มันคือ character คุณ คุณเนี่ย คุณจะพูดอะไรอีกหึจะหยุดพูดยัง หยุดพูดไหม หยุดพูดไหม หันหน้ามานี่
ผมอยู่หน้าโรงพยาบาลละ
โอเคโอเครอแป๊บ
อันนี้รถ
คุณรอแป๊บนึงค่ะ เหรอนี่เหรอ
ใช่
ปอ23นี่มานี่ กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
166ครับพี่ นี่ผมมีนี่ด้วยผมมีปูนด้วย
166เหรอ
ใช่166
ปูนเอ้ยเข้ามาใกล้หน่อย ปูนโพสต์ขายเลยถุงละ1,300
พี่ไม่เอาเหรอ
พี่ไม่ได้ใช้อะดิ
ผมมีสามอันนะ
มึงโพสต์อะแป๊บเดียวออกอ่ะสามอันเหรอพี่ช่วยซื้อก็ได้มา กระเป๋า23ไป thank you
ผมวิ่งวิ่งขายโคเคนนะพี่มันดีไหม
โคเคนจะไปขายไม่คุ้ม
มีผมเพิ่งไปปลูกมา
โคเคนไว้เสพ จำไว้น้องทางยา พี่ช้ำแล้วไปซะไปทำงานซะ บอกให้ไปไง <laughs> ลุกมาเฟียลุกมาเฟีย คุณ สามหมู สามหมู สามหมูสามหมู สามหมู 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 กอดอกทำไมอะคุณ น้อง น้อง คุณน้องหน้าแก่ไปแล้วอ่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ย โรงพยาบาลนี้มันไม่มีหมอเลยหรือไงวะ
คุณเป็นไรต้องทำท่านี้เขาไม่เข้าใจ คือยังไงมันเป็นไง
ทำไมคุณต้องเข้าใจ
อะไรนะ
ทำไมไม่เข้าใจตรงไหนหึ
คือเขาต้องเข้าใจใช่ไหมถ้าคุณทำท่านี้ จะชอบถูกไหม
อะไรนะครับ
จะชอบท่านี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ชอบท่านี้ คุณไม่เข้าใจมาเฟียเหรอ
อืม
คนเป็นมาเฟียคุณ <laughs> ไปแล้ว ภาษาย ภาษายไปไหนแล้ว ง้อก่อนเดี๋ยวแหนม แน่สาวขาหลอกสาวขาหลอก
ไม่เป็นมาเฟียแล้วเหรอ
มาเฟียอะไรหรอคุณไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไปค่ะมาเฟีย
<laughs> ไปค่ะมาเฟีย
สรุปแล้วตอนนี้คุณยังเป็นมาเฟียอยู่ไหม
หืม
ตอนนี้คุณยังเป็นมาเฟียอยู่ไหมคะ
มาเฟียอะไรเหรอคุณ
อย่ามาทำเป็นลืมเมื่อกี้คุณพูดว่าคุณเป็นมาเฟียซัมเมอร์บอกว่าคุณนั่งทางนี้ทำไมซัมเมอร์ไม่ชอบคุณบอกว่าคุณเป็นมาเฟีย
ใครเป็นมาเฟียคุณไม่รู้เรื่องเลย
คุณพูด
เขาไม่ได้พูด
คุณพูด
เขาไม่ได้พูดอะไรเลย
คุณบอกว่าคุณรู้จักมาเฟียไหม
เลยมาเฟียอะไรคุณไม่เห็นรู้เรื่องเลย หืม ทำไมเขาต้องเป็นมาเฟียด้วย หืมทำไมเขาต้องเป็นมาเฟียด้วยคุณ
ก็ดีค่ะที่ไม่ได้เป็นมาเฟียเพราะว่าเขาไม่ชอบมาเฟีย
เขาไม่เป็นมาเฟียเขาเป็นคนของใจคุณ ไม่เชื่อคุณลองดูรูปสิ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงโดนแป๊บนึงโดนไม้เป็นบอลไล่ตีอยู่
ทำอะไรครับพี่ว่างปะ โอเคโอเคครับครับพี่ครับพี่
คุณอย่าตีคุณ
ครับ
เดี๋ยวสลบ คุณครับ ลาลาลาจ้า อัจจุฮึบ ฮึบ ฮึ ฮึบ